หยิบยืมภาพยนตร์ร่วมกับล้มละลายโปรดักชั่น
ทำอะไร
หนีบผมพี่
ฮะ
โคนมันขด หนีบให้มันตรง
มึงนี่ตลกจริงๆเลยนะ
ก็แย่กันเล่น
มีความสุขจริงๆเลยนะคนอื่นเขาทุกข์กันหมด
ทุกทำไมอ่ะ
ไอ้นายพี่ถามหน่อยดิถ้าเกิดว่าโลกแตกมึงจะทำยังไงวะ
โอ้ยผมไม่กลัวหรอกพี่
ทำไม
ผมมีโลกส่วนตัว
โอ้เอ้าแล้วถ้าเกิดน้ำท่วมโลกอะทำไงอะ
โอ้โหยิ่งไม่กลัวใหญ่เลย
ทำไม
โลกส่วนตัวผมสูง
<laughs>
อร่อย
เออพูดถึงโลกนี่มึงรู้หรือเปล่าว่าองค์การนาซาตอนนี้เขาให้โอกาสเด็กไทยนะ
อ่า
ไปพิชิตขั้วโลกเหนือ
เฮ้ยจริงเหรอ
เออไม่น่าเชื่อเว้ย
เป็นไงพี่
สามวันต่อมาเท่านั้นแหละลงข่าวหน้าหนึ่ง
พี่จีบสำเร็จแล้ว
โดนหมีขาวตะปบเอาไปแดกเอ๊ะ
อร่อยเฮ้ย
ฝากกด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ